รอว่าจะตัดได้แล้ว
อ๋อนี่ก็คือกู้มาทำด้วยใช่ไหม
จะเอาตังค์ไปใช้หนี้เขา
ก็คิดไม่ค่อยมีเงินนะก็เลย โอ้มาว่าจะมาตัดมะพร้าวโอ้มะพร้าวหายไปแล้ว
แล้วเห็น
อืม
หมดแรง
แล้วมะพร้าวเห็นแล้วเป็นยังไง
หมดแรง
หมดแรง
<laughs>
เนี่ยที่มีแบบเนี้ยเขาเรียกกับเปรี้ยวเนี่ย อันนั้นน่ะถูกตัดไปที่มันห้อยๆมาเห็นไหม อันน้องเขาเรียกอันน้อง
นี่มันก็ยังมีลูกอยู่อีก
มีแต่ว่ายังเล็กไงเดิมทีจะได้ประมาณ งวดหนึ่ง700-800 ลูก ช่วงนี้นะคะตอนเมื่อวานได้แค่200 กว่าลูกเอง เขาจะถูกตัดไปหมดแต่นี่ยังใช้ไม่ได้ คนจะมาอีกมันรู้ไงมันเดินทั่วเลยนะ
แล้วนี่ตัดใกล้ตัดได้ยัง
เพิ่งตัดไปเมื่อวานอันนี้ต้องเว้นไปอีกประมาณ
15 วัน
20 วันมันเป็น
คือการตัด
เกษตรอินทรีย์
อ๋อเกษตรอินทรีย์
เป็นเกษตรอินทรีย์
เท่ากับมะพร้าวนี่เป็นน้ำมะพร้าวอย่างดีเลยนะไม่
ใช่ใช่เดี๋ยว
ได้ใช้ยาไม่ได้ใช้อะไรเลย
ถ้าไม่ใช้ค่ะของเราจะไม่ใช้ยาฆ่าแมลงไม่ใช้อะไรทั้งสิ้น
อืม มันราคามันดีกว่ากันใช่ไหม
เนี่ยตอนนี้ราคา14 บาท
ตัดแต่ละครั้งเนี่ยปกติ5 ไร่เนี่ยได้ประมาณสักกี่ลูกครับมันขึ้น
ได้
800 ถึง 1,000
ถ้า
อืม
ขึ้นไป
เป็นเงินนี้เท่าไหร่
มันแล้วแต่ช่วง
ไม่ใช่ช่วงที่ได้เป็นพันนะคะ
เคยได้สูงสุดก็เกือบ 20,000 บาทนะ
อืม
ต่
20 วัน
อ 20 วันคนตัดจะรู้คนตัดประจำนะเขาจะรู้ว่างวดเนี้ยของเราได้เท่าไหร่แต่ละสวนน่ะได้เท่าไหร่เขาจะกะรถมาใส่ให้มันแบบพอดี
อ๋อ อืม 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 แล้วเขาเหลือไว้ให้เรามั้งไหม
ส่วนนี้เมื่อวานได้200 กว่าลูก
อ๋อเหลือไว้ให้200 ลูก
ยังเหลือไว้ให้
ก็คือเหมือนกับว่าสวนเรายังติดถนนเขาก็คงกลัวว่าเจ้าของสวนมาแบบไม่ตรงเวลาเขาก็น่าจะรีบค่ะ
อืม อ่า รีบ อืม
อ๋อเอาขึ้นเอาพอมะพร้าวมันก็เอาขึ้นรถตรงนี้เลย
อืม
มันล่องน้ำมาแล้วก็ขึ้น
แสดงว่ามันล่องน้ำมาหรือไง
ล่องน้ำมา
อ๋อ
ในสวนนี่น้ำมันถึงกันหมดเลยเหรอ
ถึงกันรอบได้เลย
หายไปเท่าไหร่เนี่ยของป้าประมาณ
อืม
ประมาณ 1,500 1,500 จ้ะ
1,500 ลูกเลยเหรอ
แล้วทุกทีเก็บได้เยอะไหมอ่ะ
ก็เยอะอยู่ได้ประมาณ2,000 กว่าถ้าเยอะๆนะ ถ้าไม่เยอะก็1,100 มันแล้วแต่ขาวอะ
อืม อืม
แต่ครั้งนี้มันจะได้ตังค์อยู่แล้วใช่ไหม
อืม
จ้ามันจะได้ตังค์อยู่แล้วไป
อืม
มัน
เป็นหนี้เขาแล้วก็ รอว่าจะตัดได้แล้ว
อ๋อนี่ก็คือกู้มาทำด้วยใช่ไหม
จะเอาตังค์ไปใช้หนี้เขา
ก็คิดไม่ค่อยมีเงินนะก็เลย โอ้มาว่าจะมาตัดมะพร้าวโอ้มะพร้าวหายไปแล้ว
แล้วเห็น
อ๋อ
หมดแรง
แล้วมะพร้าวเห็นแล้วเป็นยังไง
หมดแรง
หมดแรง
<laughs>
เอาเลยทีนี้จะเอาที่ไหนไปใช้หนี้เขา
ก็รอเดินไปเรื่อยๆกัน
อืม
ดอกเบี้ยมันก็กินไปเรื่อย
จ้า
อืม มะพร้าวกองไว้ตรงนี้ใช่ไหม
มะพร้าวกอง
อืม
ตรงนี้
อืม
อ๋อเขาล่องมา
ล่องมามะพร้าวก็ต้องตัดแล้วลงน้ำแล้วก็มาขึ้น
นี่ลอยขึ้นลอยเท่าไหร่อะไรอยู่เลยนะ อืม
นู้น
อืม
มันขึ้นอีกทางหนึ่งนี่ไม่ใช่ของป้าขึ้น
อืม
เคยเจอไหมเคยมีขโมยมาอย่างนี้ไหม
ไม่เคยเห็นนะเพราะเรา ไม่ค่อยได้ออกมา ออกมาก็ไม่เจอ มันพอมันได้ยินเสียงรถเรามามันก็หนีไปแล้ว
ไหม
มันอยู่ลับตาคนแล้วไม่มีบ้าน
อืม
ก็มาเอาง่าย
อืม
แต่มันก็น่าจะเห็นใจแล้วมั้งว่าเราไม่ค่อยมี
อืม
เอาไปแล้วเราก็หมดไปอีกไม่มีได้
อืม
มันไม่สนใจนะขโมยมันก็ไม่มีเหมือนกัน
อืม
ใช้จ่าย
ถ้ามีมันคงไม่ขโมยนะ